ลูกชิ้นผัดผักรวมค่ะ เตรียมกระทะตั้งน้ำมันนะคะ ใส่กระเทียมไปค่ะ อันนี้จะใช้เครื่องที่ทุบกระเทียมนะคะ ที่กดกระเทียมกันนะคะ ผัดจนกระเทียมหอมแล้วนะคะ นำลูกชิ้นลงผัดต่อได้เลยค่ะ หลังจากลูกชิ้นสุกแล้วนะคะ นำผักใส่ค่ะ แล้วก็ปรุงรสเท่านี้ก็เสร็จนะคะ ค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมเลยนะคะ คนไปเรื่อยค่ะ เสร็จแล้วนำลูกชิ้นลงใส่เลยนะคะ มากน้อยก็ตามแต่ที่จะชอบนะคะ ลูกชิ้นต้องให้สุกนะคะ เนื้อสัตว์เวลาผัดต้องผัดให้สุกนะคะ แต่ถ้าผักเนี่ยประมาณห้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค่ะ แต่เนื้อสัตว์นี่ต้องสุกนะคะ ระหว่างผัดนี่ปรุงรสได้เลยนะคะ นำผักลงใส่ค่ะ อันนี้ก็จะมีกะหล่ำปี ผักคะน้า แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ผัด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะคะ สุก ถ้าสุกมากมันจะเละนะคะ ไปเรื่อยเลยนะคะ ปรุงรสได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะกรอบอร่อยค่ะ กะหล่ำปีเป็นอะไรที่อร่อยนะคะ ทำอะไรก็อร่อยหมดนะคะ เพราะกะหล่ำปีน้ำของมันที่ออกมาจะหวานนะคะ ต้มจืดก็อร่อยนะคะ ยิ่งผัดยิ่งอร่อยค่ะ ไม่ต้องใส่ผักอื่นรวมก็ได้ แต่ว่าถ้าผัดรวมมันก็เพิ่มรสชาติขึ้นมานิดนึงอะค่ะ ผัดไปเรื่อยเลยนะคะ ใกล้สุกแล้วนะคะ สุกแล้วก็ยกลงได้ ผัดกะหล่ำปีทานได้เรื่อยๆไม่เบื่อนะคะ ทานได้กับหลายๆอย่างนะคะ กับยำกับน้ำพริกอะไรได้หมดเลยนะกะหล่ำปี เป็นผักยอดฮิตนะคะ ผัดกะหล่ำปีใส่หมูอร่อยที่สุดนะคะ หมูสามชั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้จะลองใส่ลูกชิ้นดูนะคะ เผอิญในตู้เย็นมีลูกชิ้นนะคะ ก็ใส่ลูกชิ้นดูค่ะ ทานกับทานกับข้าวร้อนๆอร่อยมากๆเลยนะคะ กับข้าวเนี่ยทานร้อนๆจะอร่อยกว่าเก็บเอาไว้นะคะ ความอร่อยต่างกันค่ะ เก็บเอาไว้ก็อร่อยแต่ว่าไม่เหมือนกับข้าวเหมือนกันนะคะ สุกใหม่ๆเนี่ยจะหอมและทานอร่อยนะคะ สุกแล้วก็เตรียมตักขึ้นยกรับประทานได้เลยนะคะ น่าทานมากๆค่ะ อร่อยนะคะ ทานให้อร่อยเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ